ผมผู้ใหญ่สุทัศน์ปทุมชัย และก็ท่านผู้ใหญ่สัญชัยมากาเมืองนะครับเอาพร้อมทีมงานฝ่ายปกครองทุกท่านนะครับ ยินดีและก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนงานเข้าไปสู่ความสำเร็จตามวัตถุประสงค์นะครับในมื้อนี้นะครับเอาขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ให้ความร่วมมือและก็ให้การสนับสนุนมาอยู่โดยตลอดนะครับ ตลอดจนผู้ที่ร่วมเป็น กำลังแรงใจแรงเชียร์กำลังงบประมาณนะครับในการให้การสนับสนุนนะครับงาน บุญบั้งไฟของพี่น้องชุมชนท่าตูมหมู่3หมู่9สู่ความสำเร็จนะครับ เอาขอบคุณไปยังเจใหญ่เฮียใหญ่ขายบัง ไฟบ้านนนเดือนะครับที่ชุมชนท่าตูมให้ความไว้วางใจมาอยู่โดยตลอดนะครับที่มาสร้างสีสันความสนุกสนานให้กับ พี่น้องชุมชนท่าตูมได้รุ่นได้เชียร์นะครับเอาขอบคุณขอบคุณกันแล้วกันนะครับ ครับสวัสดีครับท่านเอาตามสบายเด้อครับบทดนตรีมาแล้วครับกำลังจะติดตั้งให้พี่น้องได้มวนได้ซืนครับ เมื่อนี้รับรองฝนมาตกครับแต่ว่าผู้อึดน้ำเล่นนะครับแล้วก็เวทีเครื่องเสียงอยู่ได้ใต้ห่มไม้มื้อนี้ห่มมัดมือครับบ่มีแดด